First blood. Double kill. Double kill. Triple kill.
Hooray! That was fast! Just like me.
ช่วยด้วย
First blood.
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Double kill.
I don't give up. That's not how you win a race. พบศัตรูแล้ว
ควาย ได้ก็เพราะพวกกูนี่แหละ ตัดเลือดให้มันน่ะ เมื่อปานนอกเก็บสีได้ก็เพราะพวกเราเนาะตัดเลือดให้ ไม่ได้ตึงคุยหรอก กูแค่ตัดเลือดให้มึงครับ อย่าพูดมาก ไม่ได้ตึงคุยหรอกไอ้เหี้ยกูแค่ตัดเลือดให้ โง่ไอ้ควาย ตาแรกกูก็เปล่าไอ้เหี้ยพวกกูตัดเลือดให้เฉยแหละ วิ่งไปตายคนแรกทุกรอบเลย
First blood.
ควายเล่นโง่มึงอะ
Double kill.
Kill.
ควายเหี้ย
I don't care.
ไม่ ควายหรอก
Not how you win a race.
คนตายไม่มีสิทธิ์พูด คนตายไม่มีสิทธิ์พูด คนตายไม่มีสิทธิ์พูดครับไอ้แก่ คนตายไม่มีสิทธิ์พูด ปันปันเปิดมาได้เปิดมาได้ เว้ยใส่เว้ยเว้ยเหี้ย คนตาย
พบศัตรูแล้ว
ทำทรงเก็บสี่พวกกูแค่ตัดเลือดให้เฉยแหละ
พบศัตรูแล้ว
หวยไรไอ้แก เกี่ยวเหี้ยอะไร ว้าย โอ้ แพ้เลยเย่ไปแล้วไอ้แก่ตกแล้ว ไอ้แก่ตกแล้วเย่ แพ้แล้ว พัดเข้ากัน
First blood.
แกตกไอ้แก่ตก ไอ้ไก่ไอ้ไก่ เสือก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 ควายเสือก ไอ้กา ไก่ ควายโง่แตกเองอ่ะ
Double kill.
ไอ้ไก่เกินไป ควาย ไอ้โง่ มึงรถปะ